นี่ครับวัดลอยขึ้นมาเลย
โอ้ไซส์แบบ
สกิป นะ Skippy สามนิ้วครับตัวนี้ไซส์ต้องมีเจ็ดขีดแปดขีดนะตัวนี้ โอ้ยผสมเหรอ
ส่งใหญ่ครับกิปปี้สามนิ้ว
ลงละ
โอ้โห หลังจากพลาดตัวใหญ่ไป
<laughs> สวยสวย
ไม้เดียวเลย
กัดแล้วครับ สวัสดีครับผม Plern Plern Fishing ครับมาอีกแล้วครับบ้านแพ้วครับ
มันไกลใช่ไหมบ้านแพ้วอะ
<laughs> ไม่ไม่ไกลครับแค่ปากซอยแล้วตอนนี้
เฮ้ย เสียงคลิปอีกแล้ว
อันนี้เรามาอยู่ที่บ้านแพ้วนะครับเหมือนเดิมครับนัดน้าต้อมไว้ วันนี้ก็
ใจมันรักกันเนาะ
ใจมันรักบ้านแพ้วก็แค่ปากซอยครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยววันนี้ไปดูครับเหยื่อใช้เหมือนเดิมครับเป็น
อันนี้
Skippy ครับสามนิ้วนะตัวนี้เรามาลองตีปลาช่อนดูนะครับ
นี่ผมใช้หนอนนะ
น้าต้อมใช้หนอนครับเดี๋ยวก็สับเปลี่ยนไปเรื่อยครับวันนี้ไม่หนอนก็
ใช่
Skippy ครับ Fasting ซี โฟร์ แล้วแต่จังหวะโอกาสครับ
แล้วแต่จังหวะแล้วแต่เราจะเล่นเจอหมายไหนเราก็เล่นหมายนั้น
ครับผม
แต่วันนี้เราจะเน้นหนอนกาสกิปปี้สามนิ้ว
อ่า ได้ครับวันนี้ โอเคครับไงเดี๋ยวไปตามชมกันครับผม
มันตีกันปั๊บ
นี่ครับ Skippy สามนิ้วดำแดงครับ ใส่กับตัวเบ็ดสามโมตัวนี้เดี๋ยวลองดูครับ เล่นตรงนี้ก่อนเลย โอ้โห ส่งไม่ทัน เออ เล่นหางไปเลย ตุ้มเลย ใหญ่อยู่เอาหางไปแล้ว จะลองแบบไม่ไม่มีหางนี่แหละ
โอ้โห สายวิ่งเลย หุ้ย
ไม่อยู่ เจ็บเปียก
กระส่งป่ะ
น่าจะกระสง
ดุมากเลย
เบ็ดฝั่ง
จะจับได้ไหมเนี่ย
มันไม่ได้สู้ไงอยู่ๆมันขึ้นมาเลยไง
อืมแรงมันก็เลยดี
นี่ครับวัดลอยขึ้นมาเลย
โอ้ไซส์แบบ
สกิป นะสกิปปี้สามนิ้วครับตัวนี้ใส่ต้องมีเจ็ดขีดแปดขีดนะตัวนี้
ถูกโหอะไรวะ
ไม่ได้ขัดคลิปไม่ได้อัดคลิปไปด้วยตอนแรก
โหกัดแบบงงๆเลยหมายแหน่แบบนี้โอ้โห แบบนี้เลย
ตียัดเข้าไปหลายไม้อยู่ตอนแรกก็ตัวเล็กกัด
ใช่ตัวแรกตัวเล็กเห็นเลยว่าตัวเล็ก แต่อันนี้มันออกมายังไง แม่งกัดแบบงงมากแอ่งแค่เนี้ยแอ่งดูดิ แอ่งนิดเดียวอ่ะ แอ่งแค่นี้เอง
เสียดายไม่ได้ไม่ได้คลิปตอนกัดนะตัวนี้
เออโหตะกัดโหดโหดจริง
ครับ โอเคตัวนี้เก็บไว้ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปนะ
ครับ
เห็นรอยเลยต้องเชี่ย
อืม
อะไรวะ
ดีกว่าต้อมหนักไปลงไวไป ไม่มีแหนนี่คือลง
ลงวูบอืม
ใต้ท้องน้ำเลย
เฮ้ย มึงเป็นผีแล้วมึงหลอกกูอีกอะ
มันล็อกน้ำเปล่า เห็ดปอ <laughs> แก้มแตกเลยอ่ะ
แก้มแตกสกิปปี้สามนิ้วมึงก็อมได้
<laughs> ประเด็นคือโดนเบ็ดด้วยไง แก้มแตกเลยครับ
กัดโหดจัด
ตายแน่เลยว่ะ
ต้องเก็บ
ประตูแตกขนาดนี้ <laughs> ผ่าน
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าไม่ตายก็เดี๋ยวปล่อยในสวนเนาะ
โอเคครับ
ได้คลิปด้วย
วัด <laughs> วัดโหดจัด
แต่มันกัดโหดอ่ะ
อืมแล้วนึกว่าตัวใหญ่เลยนะ
อืม
มีครีมปะ
ไอ้นี่เลยไม่ไม่ต้องครีมหรอกเอาผ้าจับเลย อือหือ แถวบ้านเรียกบาดเจ็บสาหัส
สาหัสแก้มแตกเลยเก็บไว้ก่อนไม่น่าปล่อยไปอาจจะตาย
อืม อะไรเนี่ยมาได้คลิป
ได้คลิปตัวจ้อยเฉยเลย
ไอ้ที่เห็นน่ะที่มันมันเลื้อยลงไปอ่ะมันไม่ใช่ตัวนี้นะตัวใหญ่กว่านี้เยอะเลยใช่ไหม
เหรอที่มันนอนที่มันนอนนะ
เออ แล้วผมก็ตีไฟก็ไกลถึงตรงนั้นนะทำไมมันไม่มาคว้าวะ
ดันไม่กินหนอนนะดันกินใหญ่ๆด้วย
เออ บ้าบอคอแตกใช่ไหม ไหนบอกว่าไม่คม
ไม่คมแต่วัดขนาดนั้นก็ต้องแก้มแตกมั้งอะ
เฮ้ย สองศูนย์แล้วเลย
สองสูตรแล้ว
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไป
โอ้ นี่นะพี่โอเค โอ้ตนะบอยนะ นะตก
ตีมาแล้วใช่ไหม
ในนั้นน่ะยายจริง
มันมีคานจริงปะ เหยื่อแม่งขึ้นยากแม่งกัดปุ๊บไม่ออกข้างนอกเลยชะโด
จริงดิ
เออ เหยื่อมันขึ้นไม้ไง มันกัดปุ๊บมันข้าววิ่งออกเลยแม่งเหยื่อแม่งวิ่งขึ้นไม้กัดไม่โดน
มาไงวะเนี่ย
นี่ตัว
นี่ไง โบ๊ทคุณคุณตามตรงนี้
ตีได้ปะ
ไม่ได้ดิ ฮัลโหลพี่หนึ่ง อยู่ตรงคลอง ไอ้ตรงสี่แยกพี่
โอ้โห
แยกเลี้ยว
กัดไม่โดนน้าต้อมเห็นปะ
แยกเลี้ยวขวาตรงที่ว่าวันนั้นผม มาเอา เอาเรือ ลงมาเรือที่พี่โบ๊ทเข้าไป ได้ชะโดใหญ่อ่ะ
หูปากเบ้อเร่อเลย
คิดว่าพี่หนึ่งขี่รถมาเอามารับ
นะ เหรอ ตรงนั้นสาหร่ายเยอะ
ตีเลาะเลาะ
อ๋อ
ตามน้ำนู่นไปนู่นเลย เรือเรื่อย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 
ใหญ่ไหม น่าใหญ่อยู่
เลยนะแต่จะมีอยู่
เมื่อกี้เบ็ดไม่เปิด ตัวเดียวกันเนาะ
มันน่าจะไม่โดน จะตามมาเข้าเอง
อืม
ที่ดันน้ำเหนือแล้ว
โอ้ยกระสงเหรอ
ส่งใหญ่ครับโอ้โหสวยงามครับ
สับลอยขึ้นมาเลย
อืม
<laughs> พี่หนึ่งบอกมันตามให้มาตี
เออต้องมีอาชีพตีครับ
โอ้โห
ไอ้สวยเลย
กระโหลกเลยกระโหลกเลยครับ
สวยสวย ดันมาเลยอ่ะผมบอกแล้ว
ครับผสมกับสกิปปี้สามนิ้วนะตัวนี้ พี่หนึ่งบอกว่ามีตัวตามมาให้มาตีครับทำคลิปโหกัดเลยครับกระสง
<laughs> ใช่
ตามน้ำนูนมาเลยกัด ถึงฝั่งเลย
ใช่ครับ
สับขึ้นมาลอยขึ้นมาเลย <laughs> นี่
ตัวอ้วนมากตัวอืมตัว
สวยเลยครับ
อ้วนมาก
เดี๋ยวฝากด้วยครับสกิปปี้สามนิ้ว
ตอนนี้ครับสกิปปี้
ครับผม เห็นว่าอยู่ก้มก้มก้มทำไมวะ ส่งอยู่ เปิดอยู่
นี่นะครับโดนแล้วครับไม้เดียวเลยครับสกิปปี้สามนิ้ว
ยกแล้ว
โอ้โห หลังจากพลาดตัวใหญ่ไป
<laughs> สวยสวย
ไม้เดียวเลย โอเคครับ
โอเคครับผม นี่ครับหมายสุดท้ายครับ หมายเด็ดหมายเด็ด วันก่อนมาก็โดนไซส์ใหญ่ไปที่นี่ครับกัดดีครับเดี๋ยวเรามาดูวันนี้จะโดนไหมครับหมายสุดท้ายละ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูครับ ข้างใน เฮ้ยวันนี้เงียบแต่พร้อมก่อนตลอดทางเลยนะ ไปข้างไหนเต็มตัวมึงแล้ว อ๋อแล้วพี่หนึ่งโดนครับ ดู โอ้โหสายสวยด้วย พี่หนึ่งโดนอีกแล้ว
สวยครับสวย มาแล้วมันต้องอยู่
มาที่หลังกดไปสองตัวแล้วเนี่ย <laughs> นี่ครับ
มาแล้วครับ กิปปี้สามนิ้วอีกแล้วทำผลงาน
ปี แถวเลยฮะ
ไม้เดียวตูมเลยโอ้ยลูก
โอ้ยเอ้า
โอ้ปลาปล่อยอัตโนมัติครับ
ไปแล้ว
ปล่อยอยู่แล้ว
ปล่อยออโต้
ปล่อยออโต้รู้เรื่อง
โอเคครับเดี๋ยวไปดูต่อครับ ป๊อกป๊อก อยากเล่นนะ ไม่มีคนเล่นด้วย กัดแล้วครับ อยู่ครับ
สวย
ในไซส์
นี่ถ้าเกี่ยวให้น้าต้อมนี่รวยเลย
หมายนี้สองตัวแล้ว ใช่
เกี่ยวให้น้าต้อมนี่ได้หลายตัวเลยเนี่ย
อ้วนด้วยเลย รอบดูกับสกิปปี้สามนิ้ว พี่หนึ่งได้ตัวหนึ่งผมได้ตัวหนึ่งหมายนี้
โอ้โหตัวอ้วนปักเลยครับเต็มปากเลยครับ
อ้วนมากหมายนี้ ครับสกิปปี้สามนิ้วครับฝากด้วยครับนี่น่าจะเป็นหมายสุดท้ายละ
เอา
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับผม
อืมอ้วน
ดูไป โอเคครับ โอเค
พอ
โอเคครับผมวันนี้ก็จบแค่นี้ครับ ช่วงเช้านะต้อมพาเข้าหมายครับแล้วก็ช่วงบ่ายๆช่วงเก้าโมงสิบโมง พี่หนึ่งพาเข้าหมายครับแล้วต้อมติดงานครับ พี่หนึ่งไม้หลังได้ตัวโดนไปสองตัวมีกัดไม่โดนอีกวันมันติดอีกตั้งเยอะครับตัวนี้
ใช่
วันนี้ใช้สกิปปี้ สามนิ้วอย่างเดียวเลยครับ
ใช่ครับทีเด็ดเลย
ทีเด็ด <laughs> โดนทุกคน ท้ายกลับมาหมายเด็ด หมายเด็ดเจ็ดวันตัว หมายนี้โดนประจำแล้วได้ไปคนละตัวครับผมโอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับฝากด้วยครับกิฟฟี่สามมุกครับ